ทบทวนโอวาท วันขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช 2566 พระมหาธรรมกายเจดีย์ ในวาระโอกาส ส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่นี้1 ปีที่ผ่านมานั้น เราอย่าลืมว่า ทุกลมหายใจของเรา กำลังใช้บุญเก่าอยู่ ดังนั้น ปีใหม่นี้ เราก็ต้องทำความดีให้ได้ทุกๆวัน แล้วก็ทำให้มันยิ่งยิ่งขึ้นไปกว่าเดิม ด้วยการทำทาน รักษาศีล และเจริญสมาธิภาวนา ให้ใช้วันเวลาให้คุ้มค่า เพราะ เรามีเวลาอยู่อย่างจำกัดในโลกนี้ เราต้องฉลาด ในการชิงช่วง เอาเวลามาสร้างบุญสร้างบารมี ทำให้ถูกวัตถุประสงค์ของชีวิตที่เกิดมาเป็นมนุษย์ เพราะว่าการเกิดมาเป็นมนุษย์นั้นยาก ชีวิตในสังสารวัฏที่ผิดพลาดไปแล้ว กว่าจะกลับหวนคืนมาเป็นมนุษย์อีก นั้นยาก แล้วที่ยากหนักเข้าไปกว่านั้นอีก คือ เกิดมาแล้วได้พบพระพุทธศาสนาและวิชาธรรมกาย มีกุศลศรัทธา ได้ยิน ได้ฟัง ได้ปฏิบัติธรรม กระทั่งได้เข้าถึงธรรม มันยากขึ้นไปตามลำดับ แต่ตอนนี้ เราเป็นผู้มีบุญ เราจึงได้ในสิ่งที่ได้มาโดยยากเหล่านั้น เพราะฉะนั้น ต้องรีบใช้เวลา ก่อนที่ทุกอย่างจะกลายไปเป็นอดีต ที่แก้ไขไม่ได้ ด้วยการทุ่มเทสร้างบุญ สร้างบารมีให้เต็มที่ ปีที่ผ่านมา เราได้มาสั่งสมบุญอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ต้นปีจนถึงวันส่งท้ายปีเก่า ไม่เคยขาดเลยแม้แต่เพียงวันเดียว และวันต้อนรับปีใหม่ปีนี้นั้น เราได้เริ่มสั่งสมบุญตั้งแต่วันต้นปี นี่คือสัญญาณที่ดีว่า เราจะประสบความสำเร็จในชีวิต
สาธุ
ในธุรกิจหน้าที่การงาน
สาธุ
และสิ่งที่พึงปรารถนา
สาธุ
ปีนี้เราจะต้องทำให้ปลื้ม และให้ดียิ่งกว่าปีที่ผ่านมา
สาธุ
พวกเราเป็นพันสวนกระแส
สาธุ
เราต้องทำบุญสวนกระแส
สาธุ
ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป และจงอย่าไปรอความพร้อมในทุกๆด้าน เพราะความพร้อมที่เราต้องการนั้น หาได้ยากในโลก ความพร้อมนั้น มันอยู่ที่เราพร้อมเท่านั้น ถ้าเราพร้อมวันนี้ วันนี้ก็พร้อม ไม่ต้องรอ วันพรุ่งนี้ เพราะพรุ่งนี้ก็สายเกินไป จงพร้อมเดี๋ยวนี้นะ เพื่อต้อนรับปีใหม่
สาธุ
จะได้เป็นปีที่ดีกว่าดีที่สุดของเรา
สาธุ
ที่ได้เกิดมาสร้างบารมีในชาตินี้
สาธุ
บัดนี้ วันเวลาได้เวียนมาบรรจบ ครบรอบปีแล้ว กำลังก้าวเข้าสู่ศักราชใหม่ ซึ่งเป็นศักราชแห่งความสว่างไสว ขอเปิดศักราชใหม่ ให้ปีนี้ เป็นปีแห่งการสร้างบุญสร้างบารมี ให้ทุกคนสมความปรารถนาในทุกสิ่ง
สาธุ
และให้เป็นปีที่ดีที่สุดที่ทุกคนและชาวโลกทั้งหลาย จะได้เข้าถึงพระธรรมกาย
สาธุ
ขออำนวยพรปีใหม่ ให้ทุกคนมีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ให้ร่ำรวยด้วยโภคทรัพย์สมบัติ ภายนอก และมีอริยทรัพย์ภายใน คิดหวังสิ่งใด ก็ให้สำเร็จสมหวังดังใจปรารถนา ให้ประสบความสำเร็จในทุกด้าน ให้หน้าที่การงานบรรลุเป้าหมาย ให้มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรง ปราศจากทุกโศกโรคภัย ให้มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆ ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกายโดยง่ายโดยเร็วพลัน นับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป
สาธุ
ให้ทุกคนจงสมหวังดังใจทุกประการเทอญ
สาธุ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา สวากขาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภควตาธัมโม
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมมังนามัสสา มิ
ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สังฆังนามามิ
สังฆังนามามิ
สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา
เรียนเชิญท่านสาธุชนผู้มีบุญทุกท่าน ตั้งใจกราบท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ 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 ตั้งใจกราบพระมหาธรรมกายเจดีย์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ
ให้ได้บุญกันเยอะๆทุกท่านทุกคนเลยนะ
สาธุ
และเราตั้งใจน้อมนำบุญ ที่เราได้ทำมาได้ดีแล้วเนี่ยบูชาธรรมแด่มหาปูชนียาจารย์ของเรา อันได้แก่พระเดชพระคุณหลวงปู่หลวงพ่อคุณยาย และผู้มีพระคุณของเราทั้งหลาย มีคุณแม่คุณพ่อ ปู่ย่าตาทวดบรรพบุรุษ ครูบาอาจารย์ ญาติสนิทมิตรสหายสัมพันธชน บุคคลเป็นที่รักของเราทั้งหลาย รวมทั้งเทวดาที่รักษายุคของเรา เทวดาที่รักษาพระพุทธศาสนา เทวดาที่เป็นสมาธิทั้งหลาย เทวดาที่รักษาพระมหาธรรมกายเจดีย์แห่งนี้ อีกทั้งคู่เวรคู่กรรมที่เราเคยผิดพลาดล่วงเกินกันมา เราก็ขอโหสิกรรมซึ่งกันและกัน และขอแบ่งบุญให้ตามส่วนแห่งกรรมนั้น และขอให้พวกเรา รับสิ่งที่ดีตลอดปีใหม่นี้และตลอดไปเทอญ
สาธุ